คุณณัฐสุดา ธีระศรีนะคะพร้อมด้วยคู่ธุรกิจของท่านค่ะคุณ ธุรกิจธีระศรีค่ะ
ค่ะน่ารักมากเลยนะคะ ดิฉันอยากทราบมากเลยว่านะคะท่านอายุเท่าไหร่คะ ท่านอายุเท่าไหร่คะ17นะคะโอเคค่ะเรา17นะคะเพราะท่านให้เลข7มานะคะ ต้องบอกว่าธุรกิจของ MLM Network นะคะไม่ได้อยู่ที่อายุนะคะไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ประสบความสำเร็จได้นะคะ
ตอบมืดหรือสว่าง ไปทางนี้คือสว่าง
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะนะคะ
แต่ไปนี้เริ่มมืด
เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะที่เป็นรหัสคู่ที่น่ารักมากๆนะคะ
ผมมืดได้เลยเหรอสว่างด้วยเหรอ
เยี่ยมมากนะคะ
ค่ะพี่ตินาคะหลังจากที่มอบเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเรียนเชิญนะคะ
ค่ะ
ทั้งสามท่านนะคะได้กล่าวความรู้สึกนะคะและหลังจากนั้นก็จะมีการขับร้องบทเพลงด้วยจากผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Black Diamond ในค่ำคืนนี้ค่ะ
ได้ค่ะนะคะ ก็นะคะท่านประธานก็กำลังมอบเข็มให้นะคะในตำแหน่งของ Black Diamond นะคะ พร้อมด้วยช่อดอกไม้สวยๆนะคะ โอเคนะคะเก็บภาพแห่งความประทับใจนะคะ ภาพนี้นะคะเราสามารถเอาไปโพสต์โซเชียลซึ่งพรุ่งนี้นะคะเราก็จะได้เห็นกัน
ค่ะช่อดอกไม้ด้วยค่ะช่อดอกไม้
นะคะมีช่อดอกไม้สวยๆนะคะสีส้มให้ด้วย
ค่ะ
นะคะ มากเลยค่ะนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณท่านประธานนะคะ
ขอบคุณท่านประธานเอกของเรานะคะแล้วก็อาจารย์สุชินนะคะที่วันนี้นะคะยืนบนเวทีตลอดนะคะจนกว่าจะจบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะท่านประธาน
เชิญด้านหน้านิดนึงค่ะ
นะ คะเชิญด้านหน้าค่ะนะคะ ถ่ายรูปกันนะคะ
ค่ะเป็นกำลังใจนะคะให้กับ Black Diamond ของเราทั้ง
นะคะ
3 รหัสด้วยกันนะคะ
เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่นะคะที่เราจะเติบโตไปในอนาคตนะคะในยุคของ AI ที่เรากำลังจะเรียนกันพรุ่งนี้ robot นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณท่านประธานเอกและท่านอาจารย์สุชินขวัญเงินเป็นอย่างสูง
8 บวกเรียนเชิญข้างหน้าค่ะนะคะเดี๋ยวมาถามท่านนะคะว่าอายุเท่าไหร่นะคะ เชิญค่ะ อายุเท่าไหร่คะมีคนอยากทราบค่ะ
มันจะไง น้องมันต่ำไป
71 ปีท่านบอกว่าเลข7 นะคะไม่ได้ใบ้หวยนะคะงั้นกลับลำจะเหลือ17นะคะเดี๋ยวเราไปฟังนะคะว่าตำแหน่งของ
มันจะ มันตัวด้วย มันจะไง
Black Diamond นะคะด้วยอายุ17 ปีนะคะทำไมวันนี้ขึ้นตำแหน่งนี้ได้เรียนเชิญค่ะ ให้ภรรยาเป็นช้างเท้าหน้าค่ะใส่หัวอย่างเดียวเชิญค่ะ
ก็ กราบเรียนท่านดร.ประภาสสุขสมศรีท่านประธานสรวิทย์ศิริสวัสดิ์ ท่านรองจงรักมุขวโน ท่าน ที่ปรึกษาอาวุโสกิตติมศักดิ์ท่านธนพงศ์ไม่พันธ์ ท่าน ที่ปรึกษา อาจารย์สุชินฝันเงิน ท่าน มนุษย์เงินล้านทุกๆรหัส และว่าที่มหาเศรษฐีในห้องนี้ทุกท่านณัฐสุดา ธีระศรีขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะดีใจค่ะดีใจกับการทำงานนะคะการทำงานเรามีเป้าหมายใช่ไหมคะเราต้องก้าวท่านประธานบอกทุกวันว่าเราต้องก้าวนะคะก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองก้าวที่สามเราต้องก้าวต่อไปที่บริษัทเขาตั้งให้เรานะคะที่บริษัทเขาทำบันไดให้เราขึ้นเราต้องก้าวนะคะแต่เราจะก้าวนั้นเราต้องมีผู้ส่งเราใช่ไหมคะ มีไหมคะถ้าทุกท่านมีผู้ส่งไหมคะ ผู้ที่ส่งนัดมารู้จักกับ SMC RD Fresh Plus ที่จะลืมใช้ไม่ได้นะคะ ท่าน black diamond มนุษย์เงินล้านรหัสที่สองคุณรวิพรดวงศรีแสงค่ะ และก็ผู้ที่นะคะเป็นต้นตระกูลของเรานะคะมนุษย์เงินล้านรหัสที่เจ็ดคุณทัศนีตุลยายนค่ะ และพี่ชายคนโตของเรานะคะที่นั่งเตะท่าอยู่ข้างขวาซ้ายนี่นะคะมนุษย์เงินล้านราศีหนึ่งคุณรัชวัฒน์หมื่นสุนทรค่ะ นี่คือต้นน้ำของณัฐสุดา ธีระศรีนะคะวันแรกนะคะวันแรกที่ก้าวเข้าไปบริษัท SMC 1 2 3 ท่านที่เนี่ยค่ะที่นัทไม่เคยลืมที่นัทฟังท่านแล้วถึงท่านจะอธิบายให้เราฟังยังไม่ได้วันนั้นนะคะเพราะท่านก็ก้าวเข้าไปท่านไม่ได้เป็นนักเครือข่ายท่านเป็นวิศวกร แต่ณัฐสุดาก็ ทึ่งแล้วก็เซ็นสัญญาวันนั้นเลยค่ะ เขาบอกว่า ถ้าเห็นโอกาส ถ้าเราไม่ไขว่คว้าไว้เราจะมีวันนี้ไหมคะ ไม่มีวันนี้นักเห็นโอกาสนักคว้าไว้ก่อนเลยค่ะ มันจะใช่หรือไม่ใช่ตัวจริง มันอยู่ที่ใครคะ มันอยู่ที่เรานะคะมันอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นเมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าใช่ ตัวเราเป็นใหญ่ใช่ไหมคะ ใจเราเป็นประธานค่ะตัวเราเป็นใหญ่ใจเราเป็นประธานเราต้องตัดสินใจแล้วศึกษาให้มั่น ได้บอกทุกครั้ง กับทีมงาน ถ้าวันนี้ทำงานขาย ท่านไม่มีวันนี้ค่ะไม่มีวันนี้คุณรัชวุฒิทำงานขายคุณรัชวุฒิก็ไม่มีใต้องค์กรหลายหลายหมื่นรหัสแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นงานของเราขายเชิงขยายควบคู่กันไปค่ะนะคะขายเชิงขยายควบคู่กันไปเราจึงมีวันนี้แล้ววันนี้ก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้ถึงเรื่องนี้แต่ณัฐสุดาก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะนะคะไม่ได้มาคนเดียวนอกจากมีสามีคู่ชีวิตมาแล้วด้วยนะคะท่านเป็นกำลังใจอย่างเดียวค่ะท่านไม่ได้ช่วยอะไรช่วยผลักดันเป็นกำลังใจอย่างเดียวนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะสำคัญที่ทำให้เราสำเร็จได้คือ ทีมงานใต้องค์กรของอยุธยามหานครทุกท่านค่ะ ใช่ไหมคะ นักข่าวขอขอบคุณทุกๆรหัสทุกๆคะแนนนะคะที่ส่งให้ณัฐสุดาเป็น black diamond วันนี้ค่ะถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเราวันนี้นะคะถ้าไม่มีท่านไม่มีเราวันนี้นักกราบขอขอบคุณค่ะนะคะขอขอบคุณทุกๆแรงใจทุกๆกำลังใจและถ้าเกิดว่า ผู้นำของเราไม่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว สร้างความมั่นใจให้เราเราจะมากันถึงวันนี้ไหมคะเรือคงล่มตั้งแต่วันแรกที่ขยับแล้วใช่ไหมคะต้องขอขอบคุณนะคะผู้ที่เป็นกัปตันที่นักเรียกนะคะท่านสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัติค่ะนี่คือไอดอลของณัฐสุดานะคะทุกๆครั้งที่กำลังใจตกนะคะ แค่บอกว่า พี่ เอาไง ไปต่อกันเถอะเราแค่นั้นแหละค่ะณัฐสุดาก็มีกำลังใจแล้วค่ะไม่ต้องอะไรเยอะนะคะไม่ต้องอะไรเยอะค่ะเพราะชีวิตเรา ลิขิตเองค่ะ ใครก็ลิขิตให้เราไม่ได้
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตาแต่ฝันไม่เคยถึงฝัน ผิดหวังกับใจเรื่อยมาเพราะฟ้าไม่มีหัวใจ เลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า มีไปสูงที่สุดอย่างที่คิดฝันไว้ กับใจ จะยากเย็นเท่าไหร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของ เปลี่ยนชีวิตเป็นบทละคร จะยอมให้เราเขียนบทของเรา ชีวิตจะเป็นเช่นไร ก็ขอให้เป็นเพราะเรา เรื่องราวที่เราต้องเขียนไม่รอให้ฟ้าดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
เยี่ยมมากเลยนะคะ ถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้า
โอเคขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตำแหน่ง Black Diamond ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อยากมีชีวิตที่ใฝ่
นะคะก็เป็นตำแหน่งนะคะอีกหนึ่งความประทับใจนะคะของค่ำคืนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณครูคะ
โอ้โหนะคะครบทุกอารมณ์จริงๆนะคะต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณท่านนะคะทุกท่านเลยนะคะท่านที่ได้
ใช่ค่ะ
ครอบครองตำแหน่ง Black Diamond นะคะรวมไปถึงท่านประธานเองนะคะและก็พนักงานทุกคนด้วย
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ยังไงคะเมื่อกี้เขาบอกว่า เมื่อกี้คู่ชีวิตบอกว่าการที่เราเองไม่ได้ช่วยอะไร
ค่ะ
แต่ว่าการที่ให้กำลังใจนะคะ เป็นคำที่ฟังแล้วเป็นไงบ้างคะคุณครู
เรียกว่ามีกำลังใจสุดยอดที่สุดแล้วนะคะ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะเห็นว่ารหัสคู่ของบริษัท SMC เยอะมากนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือเป็นสามีภรรยาที่ร่วมทำด้วยกันถูกไหมคะนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ด้วยกันให้กำลังใจกันนะคะ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะในค่ำคืนนี้นะคะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะที่ได้รับตำแหน่งไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง
ใช่แล้วค่ะ
Double Diamond ตำแหน่ง Triple Diamond และ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Black Diamond นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งนะคะเรายังเหลืออีกตำแหน่งนะคะคุณพี่ตินาคะเดี๋ยวเราขยับมาใกล้กันสักนิดหนึ่งนะยังเหลืออีกนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ได้ค่ะ สองตำแหน่งค่ะ